อ้าว นี่ดีพี่น้อง มาแล้ว มีกบกระโดด เพราะว่าตอนใส่มันกระโดดนะครับ อีกตัวเนี่ย หนึ่งแต้ม โตงามอยู่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ กบไฟรุ่น ปลาค่อเข้าเด้อพี่น้อง ได้ปลาค่อสองตัวเลยครับ ใส่อีแงบกบ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ตอนผมใส่เนาะ มันกระโดดน้ำนะครับ ตอนผมใส่มันกระโดดน้ำตามเลยเนี่ยครับ ตัวนี้คิดว่าบ่พลาดแท้ มาฮอดยามมื้อเช้าเข้าอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ก็คือบ่เนาะ นี่ คุยจักตัวนี่ มีตัวพี่น้อง มีตัว อุ้ย เห็น นึกว่าแต่บ่มีแต้ม ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายยามมื้อแลงนะครับผม พาพี่น้องมาใส่แงบครับมื้อนี้ พอดีไปหาเหยื่อปลาหมอสดมาครับ นี่ครับ ลูกปลาหมอนะครับ สดๆ นะครับพี่น้องนี่ ใส่ไปเลยครับผม ใส่อันละสี่ตัว ห้าตัว หกตัว แล้วแต่จำนวนเหยื่อจะหาได้เนาะครับผม แงบแปดอันมันหมานคือเก่าล่ะครับ ข้างในผมใส่สีขาวนี่เป็นโฟมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นโฟม ใส่เพื่อให้ปลาหมอมันดิ้นถืกโฟมนะครับ มันจะเกิดเสียงดังนะ กบจะได้ยินไกลเด้อครับพี่น้อง เหยื่อก็หายากๆ พี่น้อง นะครับ ช่วงนี้ก็พอมีให้ใส่อยู่ครับ กบนะครับ อาจจะบ่หลายช่วง คือยังช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว ลักษณะการใส่นะครับ นี่ครับผม เฮ็ดลานเป็นแปนจักหน่อย ให้กบมันมานั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เฮ็ดให้เขาจมน้ำ ปลาหมอก็จะได้บ่ตายนะครับ พุ้นละครับพี่น้อง ยามมื้อเช้า ค่อยมาลุ้นแต้มนำกันนะครับ ว่ามันจะมีโตมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ แต่ปกติก็พอได้อยู่ พอได้กินนะครับ กำลังสั่งแงบมาเพิ่มนะครับ อีกจัก 10 อันพุ้นละพี่น้องนะครับ กำลังให้ผู้แอนะครับ สุวรรณหนองน้ำโมเดลกำลังเฮ็ดแงบให้อยู่ครับ ไปสั่งไอ้ตาข่ายนะครับ เพิ่นตาข่ายรังผึ้ง ไปเสิร์ชในลาซาด้าเบิ่งเด้อครับ พี่น้องอยากได้อยากเฮ็ดเองนะครับ ตาข่ายรังผึ้งว่าซั่น ในลาซาด้านะครับ บ่แพงเด้อพี่น้อง 3 เมตร เอ้ย 5 เมตร 100 กว่าบาทนะครับ แล้วเราก็มาเฮ็ดเอาเองนะครับ คือสั่งสำเร็จรูปก็ประมาณ 10 อัน 300 หมาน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  โอเค แหม เหยียบฮอดเขาเขาเจ้าบาดนี้ นี่ครับ เอาใบไม้ปกจักหน่อยนะครับ มันจะสงสัยแล้วมันจะเข้าไปแล้วพี่น้องเด้อ โอเค แบบนี้ครับ ยามมื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง บ่หันผมไปหักกิ่งไม้นะครับ หักง่าสะเดามาปก ได้ยินเสียงกบมันโตน ผมว่าอันนี้มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงครับ สิแม่นบ่แม่น สิแม่นบ่แม่น ยามมื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตุ๊ต๊ะพาลุยนะครับ ฝากคอมเมนต์ หรือว่ากดซับสไครบ์ หรือว่าส่งสติกเกอร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยทั้งสองช่องทางนะครับ กะตอนเช้าค่อยมาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ โอเคครับ เบิ่งอันนี้พี่น้อง อันนี้มื้อวานตอนใส่นี่ มื้อวานตอนใส่นี่กบกระโดดเด้อครับ แต่ว่าตอนเช้าสิเป็นจั่งใด มีแต้มบ่ อ้าว อีหลีพี่น้อง มาแล้ว มีกบกระโดด เพราะว่าตอนใส่มันกระโดดนะครับ อีกตัวเนี่ย หนึ่งแต้ม โตงามอยู่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ กบวัยรุ่นครับ กบวัยรุ่น มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม มาแล้ว มาแล้ว กบวัยรุ่นครับนี่ นี่ กระโดดหยองๆ ครับนี่ เพราะว่าตอนใส่นี่ได้ยินเสียงมันกระโดดนะครับ คิดว่ามันต้องมีตัว เรียบร้อยเลย นี่ครับผม อันนี้มีตัวบ่น้อ อันนี้บ่ถืกพี่น้อง อันนี้ไม่มีตัวเลย มีแต่ปลาเข็งนะครับ นี่จะคือบ่เนาะ นี่ คุยจักโตนี่ มีโตพี่น้อง มีโต อุ้ย เห็น นึกว่าแต่บ่มีแต้ม หนึ่ง สองแต้มพี่น้อง นี่ครับผม ที่เด้อทั้งพี่ เออ ลงมา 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 นี่ครับผม สองแต้มนะครับผม เห็นไหมครับ โตส่ำกันเลย กบวัยรุ่น กบวัยรุ่นอีหลีครับ นะครับ อันนี้ได้สองตัวเลยพี่น้อง นั่นครับ นั่นครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม จงมีแต้ม จงมีแต้ม แทนแทน แปว มิดแอมแซมเลยพี่น้อง บ่มีสักแต้มเลยนะครับ ล้างขี้ตมออกกัน มันบ่มีแต้มตรงไหนนี่ มันเป็นปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อเข้ามาครับผม นี่ครับ หลังขาวๆ นี่ครับ ท้องขาวๆ นี่ครับ ใส่อีแงบเอากบ แต่ปลาช่อนเข้ามา เออ ดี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  โอ้ ปลาช่อนออกจากไฮ่นาพุ้นทั้งพุ้นนะพี่น้อง มันมีร่องออกจากไฮ่นานะครับ มันมาหากินสูงๆ แล้วปลาช่อนเข้าอีแงบเสยครับผม เป็นปลาเข้าตัวละโลแท้เนาะ ไปครับ มาเบิ่งอันสุดท้ายของเฮาครับพี่น้อง อันที่ 8 แม่ง นี่ปลาค่อเข้าอีกแล้วพี่น้อง ปลาค่อเข้าอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาค่อเข้าเด้อพี่น้อง เออ แต่ปลาค่อสองตัวเลยครับ ใส่อีแงบกบ <laughs> ขนาดใส่สูงๆ แล้วครับนี่ สงสัยต้องหาเหยื่อไส้เดือนมาใส่เบ็ดแล้วครับ นี่ ปลาค่อเข้า โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานนะครับ ว่าเฮาจะได้จักแต้มจักตัวนะครับ ทั้งปลาทั้งกบเนาะ ไปครับ มาพี่น้อง มาสรุปผลงานนำกันครับผม เดี๋ยวหาถุงใส่กัน ใส่แงบ ใส่แงบเข้าฮอดปลาเนาะครับ บ่เป็นปลาที่เป็นเหยื่อเด้ครับ เป็นปลาค่อเนาะ ปลาช่อนนะครับ สงสัยมันได้ยินเสียงปลาดิ มันก็เข้ามากินปลากันเนาะครับผม กบตัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง นะครับ กบวัยรุ่น นี่ครับ ตัวกบพี่น้อง นี่ครับ กำลังปิ้งแซ่บๆ นี่ครับ หนึ่งแต้ม ขี้โผไข่อ่องลองเนาะบักหละ ดูกันว่าจะได้กี่แต้มนะครับผม หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม แต้มที่สอง กบวัยรุ่นนะครับ กำลังห้าวเป้งเลยครับเนี่ย นะครับ บ่อยากดิ้นครับ กินยาอิ่มแล้ว เดี๋ยว ใส่อีก นี่จะให้เบิ่งตัวปลาค่อนะครับ ปลาค่อที่บ่แม่นเหยื่อนะครับ มันเข้ามาเอง นี่พี่น้อง นะครับ มันเข้ามากินปลาหมอ แล้วมันออกบ่ได้ ปลาช่อนหนึ่ง มีใส่อีกล่ะ เดี๋ยวเราต้องเทออก นี่ตัวนี้ตัวสวยเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ตอนผมใส่เนาะ มันกระโดดน้ำนะครับ ตอนผมใส่มันกระโดดน้ำตามเลยเนี่ยครับ ตัวนี้คิดว่าบ่พลาดแท้ มาฮอดยามมื้อเช้าเข้าอีหลีเด้อพี่น้อง ตัวนี้กำลังงามเลยครับ ขี้โผเต็มเปี้ยนะครับ ปลาหมอ กินปลาหมอเข้าไปนะครับ แต้มที่สามนะครับ ยังมีอีกอยู่พี่น้อง ยังมีอีกอยู่ นี่ตัวนี้ก็งามครับผม ใช่แล้ว นี่ครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับผม แล้วก็มีปลาค่อ มีปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเข้าอีแงบเด้อพี่น้อง ช่วงนี้บ่ต้องใส่เบ็ด <laughs> ใส่แงบเอาเลย นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อ อุ้ย นี่ครับผม ปลาช่อนเข้าอีแงบ โตกำลังอ้วนกำลังมันนะครับ กำลังได้กินเกสรเขา เบิดไป เบิดแล้วครับ พี่น้อง นี่ผลงานครับ กบสี่แต้มกับปลาค่อสองตัวนะครับ เข้าอีแงบเด้อครับ กบสี่แต้มกับปลาช่อนสองตัว หาอยู่หากินนะครับ ตามประสาคนว่างงานช่วงนี้ ตุ๊ต๊ะพาลุยกะมีงานเป็นบางช่วงนะครับ กบกะอยากกินกะมาหาเอานะครับ บ่ต้องซื้อนะครับ เพราะมีเหยื่อจากปู่แอนะครับ ไปขอเหยื่อปู่แอมาจากสุวรรณหนองน้ำโมเดล เป็นเหยื่อปลาหมอสดเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับ ช่วงท้ายคลิป ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับเบิ่งรับชมช่องตุ๊ต๊ะพาลุยมาโดยตลอดนะครับ ให้กำลังใจช่องตุ๊ต๊ะพาลุยอย่างดีเสมอมานะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น หรือจะกดสติกเกอร์มาก็ยังดีใจนะครับ ก็ช่วงท้ายคลิปแล้ว จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ตุ๊ต๊ะพาลุยสิเฮ็ดอีหยังให้เบิ่ง สิหาแนวใดมาต้อนพี่ต้อนน้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำกัน กะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ โอเค